นี้คริสตจักรความหวังสุรินทร์ได้มีโอกาสได้มา นำเด็กๆได้แสดงออกถึง ความสามารถเพื่อจะสามารถเข้าประกวด Hope Got Talent ในค่ายความรักผูกพัน ก็ขอให้พี่น้องได้เชิญชมความสามารถของเด็กเล็กๆคนนี้ที่มีความสามารถตั้งแต่ น้อยๆนะครับเป็นศิลปินน้อยๆตั้งแต่เกิดเขามีความสามารถในการเป่าแคนโดยให้พี่ชายน้องแตงกิ้วคนไหนน้องแตงกิ้วยกมือขึ้นอ่าน้องแตงกิ้ว เป็นพี่ผู้ที่เป่าแคนและน้องอนุสรณ์คนไหนยกมือขึ้นมองกล้องด้วยอ่าเป็นคนตีกลองนะครับวันนี้สู้ไม่สู้
เห็นบอกว่ามีน้องสาวน้องสาวร้องเพลงหรือเปล่า
พูดพร้อมกัน อ่าไหนน้องสาวคนไหนน้องสาวยกมือขึ้น นะครับนี่ครอบครัวศิลปินวันนี้จะได้พาเด็กๆแล้วก็แสดงความสามารถในการที่จะส่งเสริมให้เขามีความสามารถในด้านดนตรีนะครับเราจะพบกับการแสดงประมาณ ห้านาทีถึงหกนาทีนะครับขอเชิญชม ได้ณบัดนี้นะครับขอเชิญชมครับ
ชวนให้เขาสนุกหน่อยชวนให้เขาสนุกหน่อย
เออรำด้วยรำ
ไปชวนให้เขาสนุกหน่อยชวนให้เขาสนุกหน่อย
อ่ายิ้มยิ้มสนุกแล้วรำเลย
ยาวยาวอ่ะ อ่าอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
ชะ ชะ
อ้าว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 อ่ะ อ่า อ่า อันนี้ขาด้วยใช่ไหมขาด้วยอ่ะเออ อ่า อ่า
อารำจริงๆอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ชะชะ เชอะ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  เชอะเชอะชะชะชะ อย่าให้เห็นคนจับฉาบเด้อ ชะชะ เชอะเชอะเชอะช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 ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว เร็วเร็วเร็ว
ชะชะชะ ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงลอยกระทงชะชะ เออเราใจ